Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a São.
ฮะ
เซรีนปวดหัวปะเนี่ยน้อง
ค่ะคุณนะ
มึงอยู่กับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนะเลือดเต็มเลยค่ะ
เสียงมาจากไหนครับน้าอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถมองไม่เห็นติดฟิล์มดำจัง
อยู่ในรถโอ้โห
เฮ้ยแต่ละแก๊งเราโชคดีแล้วมีเซรีนอยู่
โอ้โหล่าสุด
ถูกครับถูกครับพี่
หนูเพิ่งทำสรุป part by part ให้ไม่รู้อ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลุยเลยไหมหาไปพาร์ทสักหน่อยไหม
โอ้โหใจเย็นค่ะ
เอาหน่อยไหมพี่
เออสักหน่อยไหม
แต่หนูรอรอคุยกับน้องอยู่ค่ะถ้าน้องโอเคก็ก็ตามน้องเลยค่ะนะ
ไม่เราก็ไอ้นี่เลยถ้าเกิดว่าสมมติเราไม่เก่งอุ้มเราก็กำหนดขึ้นมาเลยเราทีม อีสปอร์ตนี่ใช่ไหม
ใช่หนูหนูหนูคุยแล้วค่ะว่าแบบมันสามารถกำหนดได้คุยได้ว่าจะเล่นยังไง
เราก็บอกเขาไปเลยบอกว่ายี่สิบยี่สิบไม่ต้องอุ้ม win หนึ่ง win หนึ่งหายคนหนึ่งเออ win หนึ่งหายคนหนึ่งจบ
อ่า
บอสบอสผมมันอันนั้นนี่นะมันพักร้อนอยู่
บอสพักโอ้โหแม่งเพิ่งมาแม่งพักร้อนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีอนาคตอนาคตไกลครับแก๊งนี้
ที่ทุกทุกวันนี้ทุกวันนี้เข้าเมืองมาอัปเดตแก๊งเพื่อที่แบบจะเอาชั่วโมงฟาร์มกับน้าเลยนะเนี่ยแต่ละคนอ่ะดู
โอ้โหไม่ถามก่อนถามก่อนนะคือถ้าเกิดว่าสมมติได้โดมหรือชั่วโมงฟาร์มไปใช่ป่ะไม่ซ้อมเหรอถามก่อน
ลงโดมหลัง
ถามก่อนไม่ไม่ซ้อมแล้วไหวเหรอ
ไหวครับไหวครับเขาเขายันเช้าครับ
ใช่ทุกวันนี้เช้ากันหมดเลยค่ะน้าเนี่ยหนูบอกไปนอนกันบ้างไปนอนกันบ้าง
นี่เราเอาแบบนี้เลยแบบฮาแบบไอ้นี่เลย
ใช่หนู
เออ
คุยอยู่
แพ้ไฟหนึ่งหายคนหนึ่งเอาปะล่ะแลกดอกไปเลยฝีมือแล้วมั่นใจหน่อย
เอาป้าโฮป
ไม่งั้น
ใครเอากับเราแล้วเนี่ย
ไม่งั้นเราก็ตั้งจุดเลยเนี่ยเฮ้ยแลนสมมติเนี่ยแลนเขียวมีธงเอาปะล่ะมึงเล่นแบบยึดธงเลยแลนเขียวแลนแดงเนี่ยเอาเปล่าเออ
เออ
มึงเอากับกูเปล่าท้าแม่งเลย
สบายหน่อยนะ
เอาปะ
เออใช่จริงสักหน่อยป่ะสักหน่อยป่ะลองดู
ลองดูลองเลย
create ใหม่เลย
เดอะบอส
นั้นมันจะไม่มีใครไหวกับเรานะครับนะ
โอ้โห
เชื่อหนูไหมตอนนี้ใจอยากเล่นแล้วนะพูดขนาดเนี้ย
ฟาร์มฟาร์มได้นะดีโอแต่ถ้าสมมติว่าเขามาปุ๊บอะเขาต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรถคันนั้นอะใช้หนีไม่ได้
นี่นะถามว่าอยากเล่นยี่สิบยี่สิบแบบนี้ไหมชนะไฟหนึ่งนับมูลค่าหนึ่งคนนี่
ใช่
คุยกันครับนะแต่ฝั่งฝั่งเราได้หมดแต่ฝั่งเขาไม่รู้จะรับหรือเปล่า
ฝั่งเขาไม่รู้จะรับหรือเปล่าโอ้โหเราก็มั่นใจเกินไม่แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติแต่ถ้าเกิดระดับระดับ e-sport แชมป์มานี่ยังไงเขาก็อยากเล่นด้วยจริงปะล่ะคุ้มคุ้มกับคุ้มเลย
หาธงมาตั้งก่อนค่ะจะทรง
คือทำทรงลำในธงเหรอนี่โดนทืบในเมืองเป็นไงนี่เขาเขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้
ตอน
วันนี้เขาน่าจะหมันอยู่ค่ะคุณน้าไปเล่น black market ก็นั่นแหละไปไปเอาหมดเลย
เออเดี๋ยวนะชนะทุกไฟต์เลยเหรอ
ใช่ค่ะนะ
ไม่น่าครบแล้วพวกมึง พวกเหี้ยนี่ไม่น่าครบเลยไอ้เหี้ยโอเคไว้เจอกันเจอกันครับ
เจอกัน
ลองดูครับลองดูลองดูถ้าเกิดว่าสมมติ
ค่ะ ค่ะ
ขับรถไม่เก่งหรืออะไรก็เดี๋ยวลองฝึก create ดูนะ
ได้ค่ะคุณน้าเดี๋ยวหนูคุยกับน้อง
ได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวครับ